ไอจี
คือเห็นน้องเห็นมีคนส่งถึง IG น้องกุ๊บกิ๊บมาจริงๆที่แบบก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่าต้องบอกก่อนนะครับว่ามาตรฐานของนายเอ็นเนี่ยก็คือคนที่เข้าชิงเนี่ยเชิญทุกคนล่วงหน้าเป็นเดือนๆแล้วส่วนตัวพี่บอยเองทำรายการตกมันบันเทิงอยู่เนี่ยนะฮะจำได้แม่นยำเลยว่าได้สัมภาษณ์สดกุ๊บกิ๊บในรายการเรื่องน้องเป่าเปาเนี่ยนะฮะได้เข้าชิงรางวัลขวัญใจมหาชนเป็น
ค่ะ
M6 แล้ววันนั้นเราก็บอกกุ๊บกิ๊บเชิญนะคะ ถ้าเกิด พี่ๆน้องๆสื่ออยากได้คลิปเสียงไปเอาใน Facebook ของนายเอ็นก็มีอยู่ย้อนหลังคือยืนยันนะคะว่าเชิญน้องกุ๊บกิ๊บด้วยตัวเองผ่านรายการสดแล้ววันนั้นกุ๊บกิ๊บพูดว่าเดี๋ยวน้องตัดชุดรอนะพี่มีคืบหน้ายังไงโทรมาบอกแต่คำนี้เราก็ไม่ได้ตีความว่าคำว่าคืบหน้าของกุ๊บกิ๊บคือถ้าได้รางวัลให้โทรมาบอกเพราะนายเอ็นอะ มาตรฐานเราคือไม่บอกว่าใครได้รางวัลหรือไม่ได้รางวัลเราก็โทรจิกให้มามาเถอะค่ะ ถ้าไม่มาเราก็ไม่ตามใช่ไหมประมาณอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่เคยบอกว่าใครได้รางวัลนั้นมาตรฐานนายเอ็นอาจจะต่างจากเวทีอื่นๆที่ประกาศผลในวงการบันเทิงกุ๊บกิ๊บเขาเลยอาจจะมองว่าเราเนี่ยไม่ให้เกียรติไม่เชิญเขาแต่จริงๆอะไม่ใช่
อืม
คือเราเชิญแล้วเราก็เชิญทีนี้เนี่ยปกติถ้าเราเชิญคนอื่นนะช่องอื่นค่ายอื่น จะเป็นค่ายเพลงค่ายหนังค่ายละครนะคะเวลาเราโทรศัพท์ไปเนี่ยจะเป็นวาวาจะเป็นแน็กจะเป็นเบียร์จะเป็นน้องในทีมนายเอ็นโทรไปเนี่ยก็จะโทรศัพท์ไปปั๊บแล้วเขาจะโทรกลับมาว่าอ๋อสหมงคลฟิล์มขอเท่านี้ใบ ใช่ไหมคะแกมมี่เท่านี้ใบ ช่อง3เท่านี้ใบช่อง7คือจะเป็นแบบนี้แต่น้องกุ๊บกิ๊บน่ะไม่ได้ติดต่อ return กลับมาว่าขอบัตร
อืม
เราก็เข้าใจว่าน้องคงติดงานคือมันเป็นอาจจะมองว่าเข้าใจผิดไหมก็มองว่าเข้าใจผิดได้แต่มองว่าทางทีมงานน้องๆนายเอ็นที่เราสนิทกับกุ๊บกิ๊บไหมเราสนิทเราก็แอบเสียใจว่าทำไมน้องเขาคิดว่าเราน่ะไม่เชิญแล้วมันกลายเป็นว่าตอนนี้ค่ะมันเป็นดราม่ามาด่าใน Facebook นายเอ็นเต็มเลยก็เลยแบบว่าเฮ้ยทำไมเราจะไม่เชิญ
ใช่ อืม
ให้ไปดูคลิปย้อนหลังเถอะคืออย่ามาบอกว่าเราไม่เชิญใครมางานเราทำไมเราไม่อยากให้มาเราอยากให้มาจะตายนะคะแต่ว่าไม่เป็นไรถ้ากุ๊บกิ๊บคิดว่าพี่บอยและทีมนายเอ็นไม่ได้เชิญพี่บอยขอโทษก็ถือเอาว่าที่ผ่านมาที่เราเข้าใจว่าเชิญแล้วเนี่ยเป็นไม่เชิญก็ไม่เป็นไรนะคะกุ๊บกิ๊บพรุ่งนี้เช้าเราเจอกันหนูตื่นมาคุยนะคะพี่ก็ตื่นมารอหนูเลยรอเคลียร์กันเลยหน้าสตูไปเลย
ค่ะ แสดงว่ายังไม่ต่อสายตรงไปคุยใช่ไหมคะ
ยุ่งนะคะหนูพี่ยุ่งใช่ไหมทั้งวันเราจัดงานแต่ถามว่านอยไหมเราไม่ได้นอยแล้วเราคิดว่ากุ๊บกิ๊บเข้าใจเราแต่สิ่งหนึ่งก็คือคนที่อยู่นอกวงการเราก็คือไม่ใช่นายเอ็นและไม่ใช่กุ๊บกิ๊บคือแฟนคลับอะดราม่าหนักมากด่าเราเหมือนว่าฉันเป็นอีเปี้ยไปฆ่าคนอะไรอย่างเงี้ยฉันไม่ใช่ขนาดนั้นไหมคะใจเย็นๆแล้ววันนี้เรามันเป็นงานแบบ awards เนาะเราขอโฟกัสตรงนี้ก่อนเอาเป็นว่าแฟนคลับถ้าโหวตเป่าเปาแล้วบอกว่าฉันอุตส่าห์โหวตขอบคุณค่ะที่เชียร์น้องแล้วต้องบอกนะคะว่าเงินทุกบาทที่เราทำงานแม้กระทั่งโหวตเนี่ยมันไม่ได้เงินอะไรเยอะหรอก
อืม
เพราะว่าเราต้องแบ่งโอเปอเรเตอร์แบ่งค่ายแบ่งนู่นแบ่งนี่6 บาทน่ะเหลืออสมทบาท50มันไม่ได้เยอะอย่างนั้นหรอกค่ะแล้วเราจัดงานขาดทุนทุกปี
อืม
นะคะไม่ได้อยากจะเรียกเสียงโหวตหรืออะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้เข้าใจนะคะให้แฟนแบบน้องเป่าเปาเข้าใจเรานิดนึงแล้วเราเองอ่ะเมื่อวานนี้เอาพูดตรงๆนะเมื่อวานนี้ตกมันบันเทิงก็โดนแฟนคลับเป็กด่า
ค่ะ
ว่า
เพราะว่าเอาคลิปเป่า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 ที่มันหัวเราะแล้วมันแงะแงะ มาออกลำเอียงเชียร์แต่เป่าเป่า เมื่อวานแฟนคลับเป๊กดราม่าเรื่องเป่าเป่าวันนี้แฟนคลับเป่าเป่าดราม่าอีกคือ
รู้สึกไงว่ามันเป็นการดราม่าระหว่างเป๊กกับเป่าเปาไปแล้ว
เดี๋ยวนี้แฟนคลับอ่อนไหวเหลือเกินนะคะแต่ไม่เป็นไรนะคะเราเข้าใจค่ะเราเป็นประเภทแบบว่าอ่อนไหวง่ายแต่ว่าพวกเราตกมันบันเทิงหรือว่านายเอ็นหรือว่าทีมอสมทนะคะจิตแข็งค่ะด่าไปเถอะค่ะไม่สำนึกหรอกเพราะเราไม่ได้ผิดค่ะ
เออ
พี่บอยครับ
ท้อไหมคะท้อไหมคะเจออย่างนี้
ไม่ท้อจะท้อทำไมนะคะเราไม่ท้อแต่เพียงแต่ว่าเราก็จัดงานมา10 ปีแต่สิ่งหนึ่งที่นอกเหนือจากเรื่องของกุ๊บกิ๊บเนาะหรือว่าดราม่าแฟนคลับเนี่ยก็คือว่าก็ต้องยอมรับอะค่ะว่า ส่วนใหญ่ของวงการบันเทิงเราสปิริตไม่ค่อยมีไม่ว่าจะเป็นเบื้องหน้าหรือเบื้องหลังส่วนใหญ่ก็จะถามว่าได้ไหมล่ะพี่ถ้าได้หนูจะมาซึ่งมันทำให้คนจัดงานรู้สึกว่าฉันจัดงานลงทุนทำด้วยความตั้งอกตั้งใจแต่ทำไมคนในแวดวงบันเทิงกันเองเนี่ยไม่ช่วยกันพัฒนาอุตสาหกรรมให้มันดีขึ้น
ค่ะ
ยังมีความไม่เสียสละและเห็นแก่ตัวเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะมีหลายคนที่ไม่ได้รางวัลเอางี้ก่อนไม่ได้รางวัลและ เข้าชิงแต่ไม่ได้รางวัลแล้วก็มาโดยไม่ถามสักคำเลยว่าได้หรือไม่ได้ยกตัวอย่างนะคะ
ค่ะ
Big Ass ยกตัวอย่างนะคะ นุ่นวรนุชยกตัวอย่างนะคะ น้องต้องณวัฒน์ยกตัวอย่างนะคะ น้อง ไม้
อืม
ช่อง7
ไปพระเดช
อย่างเงี้ย แม่พระคารเดชเนี่ยคืออย่างที่บอกไงว่าคนแบบนี้เราต้องยกย่องค่ะและเราต้องใส่ไว้ในบันทึกของประวัติศาสตร์ของนายเอนเตอร์เทนว่าดาราเหล่านี้เป็นน้ำดีของวงการค่ะ
พี่บอยเดี๋ยวกลับไปนิดนึงเมื่อกี้ตอนของกิ๊บกิ๊บเขาบอกว่าตอนช่วงบ่ายทางทีมนายได้ติดต่อไปเหมือนเขาเตรียมตัวไม่ทันแล้วที่จะมางานอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ จริงๆแล้วอะเราบอกอยู่แล้วไงคะเราบอกอยู่แล้วทีนี้เนี่ย ว่าเป็นแบบนี้ว่างานมีวันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วอะเราก็เหมือนถ้าเราโทรไปย้ำหลายๆรอบใช่ไหมคะเดี๋ยวจะหาว่าดราม่าอีกว่าทำไมต้องให้ฉันมาอะไรเงี้ยเราก็เชิญมาตรฐานเท่าเทียมกันทุกคน
ค่ะยืนยันว่าจะมีผิดใจกับกุ๊บกิ๊บไหมคะ
ไม่ผิดหรอกกุ๊บกิ๊บผิดใจอะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามันเจอพี่บอยเดี๋ยวนางก็เป็นอย่างนี้คือเราไม่ได้โกรธน้องแต่เรารู้สึกว่าคนที่เข้ามาด่า
อืม อืม
มาออกหน้าออกตัวแทนกุ๊บกิ๊บแทนเป่าเปาเนี่ยบางทีเนี่ยเขาไม่เข้าใจรายละเอียดซึ่งสิ่งที่กุ๊บกิ๊บพูดอ่ะมันก็มีความจริงบางส่วนและเข้าใจได้ว่าเขาคิดแบบนี้ได้เพราะมาตรฐานของแวดวงการแจกรางวัลในบ้านเราเนี่ยมันคือบอกผลล่วงหน้าและให้มารับแต่นายเอ็นไม่ใช่แบบนั้นนายเอ็นคือเชิญ ถ้าได้แล้วไม่มาคุณก็เฟลถ้าได้มาแล้วคุณได้คุณก็ดีนี่ไงแค่นี้เลยนะคะฝากทุกสื่อค่ะอย่าไปตีความให้มันดราม่านะคะเพราะว่าปีนี้รู้สึกว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกอะค่ะก่อนจัดงานก็มีคนไปแอบอ้างนะเรียกรับเงินเอาลูกเอาหลานมาเดินพรมม่วงคืองานมันไม่เข้าใจเหมือนกันมัน
คดีไปถึงไหนเอ้ยไม่ไปถึงไหนแล้วครับ
เป็น คือตีเผื่อเป็นปัญหาที่มีความสุขอะค่ะ
ตอนนี้จับได้ยังคะ
คืองานใหญ่อะเนาะงานอวอร์ดเราใหญ่ขึ้นทุกปีก็เลยแบบมีคนอยากมาก็
แต่ตีไม่ได้แอบนั่งนะ
แต่ตีแอบรับเงินหรือเปล่า ตีเอาลูกหลานมาเดินหรือเปล่า
ที่โกรธนี่คือจริงๆมัน10,000ใช่ไหมไม่ใช่ 6,500
จริงๆไม่ใช่จริงๆจริงๆคือเอางี้ค่ะเมื่อเช้านี้มีผู้ปกครองมาจริงๆแล้วมาถามว่าจะลงทะเบียนจ่าย 6,500 ตรงไหนคะ
อ้าวเหรอ
ผู้ปกครองบางคนคือบางคนนะคะเขา มีเงินมีอันจะกินเขาอยากให้ลูกเขาซึ่งอยู่ในวัยที่น่ารักอาจจะอยากให้ออกงานเดินคู่กับดาราคนนู้นคนนี้ไปเป็นโปรไฟล์ของหลานของลูกเขาซึ่งมันก็มีจริงๆและทราบไหมคะว่ามีหลายคนที่โอนเงินไปแล้วและถูกหลอกแต่บอกว่าพี่ไม่อยากเอาเรื่องอะค่ะเพราะว่าพี่จ่ายเงินไปแล้วเดี๋ยวเขาหาว่าพี่รวยแต่โง่
อืม อื
ก็มีแบบนี้เพราะฉะนั้นมันเป็นช่องว่างค่ะของวงการบันเทิงเราเนาะที่คนมาหาผลประโยชน์ได้ก็ต้องช่วยกันเพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้ก็ต้องไปแจ้งความเพราะว่าเราไม่อยากให้ประชาชนหรือว่าคนที่ถูกหลอกอะค่ะโดนเสียเงินเสียนู่นนี่นี่แค่เสียเงินนะคะก่อนหน้านี้เราก็รู้กันใช่ไหมอยากเข้าวงการมีเสียตัวด้วย
อืมแล้วอย่างนี้ทางห้องเสื้อได้ติดต่อมาไหมครับผม
นะคะ ไม่มีสิพี่ก็ไม่ติดต่อพี่ก็ไม่รับติดต่อน้องก็ให้ตำรวจเขาจัดการนะคะผู้หมวดสน.ห้วยขวางก็น่ารักมากนอกจากหน้าตาดีแล้วน่ารักด้วยดูแลคดีหมดเลย
หาเรื่องไปหรือเปล่าคะ
เอาเหรอ
หาเรื่องกับสนว่า <chuckles>
เนี่ย หาเรื่องไป
เออมันรู้คดีไปด้วยวะ
ก็ปล่อยให้ตำรวจตำรวจเขาจะไปดำเนินการนะคะคือเรื่องคดีความเรื่องการแอบอ้างชื่อของนายเอ็นและอสมทและผลประโยชน์เนี่ยตำรวจสน.ห้วยขวางดูแลให้เรานะคะตามกฎหมายอยู่แล้วในขณะเดียวกันก็คือคดีของกุ๊บกิ๊บที่คดีเรื่องของกุ๊บกิ๊บที่ไม่เข้าใจกันเอาเป็นว่ามันไม่มีอะไรนะคะไม่มีอะไรอย่าดราม่าก็ฝากบอกนะคะถ้าเกิดจะไลฟ์กันตอนนี้หรือว่าใครที่ออกโซเชียลไปเลยฝากบอกนะคะแฟนคลับน้องเป่าเปาและกุ๊บกิ๊บหยุดดราม่าเถอะค่ะและสุดท้ายนะคะเดี๋ยวงานหน้าพี่ก็ต้องไปทำข่าวเป่าเปาอยู่ดีพี่ไม่ได้รังเกียจอะไรเขาเลยและก็ไม่ได้ไม่เชิญอาจจะเชิญแต่เชิญในแบบของนายเอ็นไม่ได้เชิญในแบบของเวทีอื่นที่บอกว่าอ๋อได้ให้มาอ๋อไม่ได้ไม่ต้องมาอย่างเงี้ยค่ะ
เออ